หลายคนอาจจะคิดนะครับผมว่าอาชีพในการเป็นประธานาธิบดี หรือผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอาชีพที่เจ๋งมากๆ ใครๆก็อยากเป็น แต่การเป็นผู้นำโลกเสรีเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด และเรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นแล้วเนี่ยนะครับต่อให้หมดสมัยของคุณแล้วเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้กลับไปเป็นพลเมืองปกติอย่างแน่นอน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นราคาสูงที่ต้องแลกไป จนอาจจะเปลี่ยนความคิดว่าการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เป็นได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดกันถึงกฎ สิบ ข้อนะครับผมที่อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาต้องทำตามนะครับซึ่งไอ้กฎ สิบ ข้อนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันแลกไปด้วยอิสรภาพในการใช้ชีวิตหลายอย่างเลยทีเดียว ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเดากันได้ว่าการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะครับผมเป็นบทบาทของผู้นำประเทศหนึ่งที่สำคัญที่สุด เพราะทุกๆการตัดสินใจเนี่ยนะครับผมมันส่งผลมากกว่าเรื่องของชีวิตตัวเอง แน่นอนเนี่ยนะครับผมเลยต้องมีกฎมี regulation มีระเบียบข้อบังคับต่างๆ นานามามากมายในสมัยที่เราดำรงวาระอยู่ แต่พอจบวาระมาแล้วเนี่ยความเป็นประธานาธิบดีของคุณเนี่ยนะครับผมก็ยังคงติดตามคุณและครอบครัวคุณไปในหลายด้านมากๆ ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับผมคือคุณจะถูกอารักขาโดยหน่วย Secret Service หรือหน่วยที่ดูแลความปลอดภัยของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไปตลอดชีวิตเลยนะครับผมจนกว่าคุณจะตายเลย ซึ่งนะครับผมคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมาเป็นคนดูแลเรื่องกฎ สิบ ข้อที่เรากำลังจะมาพูดถึงว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ที่เรียกได้ว่าพอใช้ชีวิตไปเนี่ยจะเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะทุกคน อดีตประธานาธิบดีห้ามขับรถนะครับใช่แล้วครับผม คุณจะไม่มีโอกาสได้จับพวงมาลัยขับออกนอกถนนอีกตลอดเลยนะครับ หน้าที่นี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของเหล่า Secret Service ที่ให้การอารักขาคุณเนี่ยแหละ ซึ่งก็เป็นเหตุผลนะครับผมในเรื่องของความปลอดภัย และถ้าประธานาธิบดีเนี่ยอยากขับมากๆเลยเนี่ยขอขับบ้างได้ไหม จริง ๆ ก็ได้อยู่นะครับผมแต่ต้องเป็นถนนส่วนตัวหรือไม่ก็อยู่ในพื้นที่เคหสถานเนี่ยแหละ ก็คือต้องไม่ใช่ที่ที่เป็นถนนสาธารณะ อันนี้เนี่ยขับได้นะครับกฎข้อที่ สอง อดีตประธานาธิบดีทุกคนเนี่ยนะครับจะยังคงนะครับผมได้รับการให้ข้อมูลในเรื่องของความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศอยู่ตลอดเวลานะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดจะเกิดสงคราม หรือเกิดภัยก่อการร้ายที่อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวของอดีตประธานาธิบดีเนี่ยเหล่า Secret Service เนี่ยนะครับผมที่ได้รับรู้เรื่องราว หรือข่าวสารความไม่มั่นคงดังกล่าว ก็จะต้องนะครับผมใช้มาตรการความปลอดภัย แบบเดียวกันกับประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ แต่อาจจะไม่ได้รัดกุมและแน่นหนาเท่านะครับกฎข้อที่สามถ้าเกิดคุณได้ลองเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยนะครับตอนหมดสมัยหรือหมดวาระของคุณเนี่ยคุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่หนึ่งมา ซึ่งข้อนี้เนี่ยเป็นกฎหมายด้วยนะครับ นั่นก็คือการดูแลเรื่องการสร้างห้องสมุด ใช่แล้วทุกคนมันมีกฎหมายข้อนี้อยู่จริงๆ มันมีชื่อว่า The ไนน์ nineteen fifty-five Presidential Library Act ซึ่งก็สร้างเป็นห้องสมุดในนามของตัวเอง และทำไมเนี่ยถึงต้องมีกฎหมายข้อนี้หรือทำไมประธานาธิบดีต้องไปสร้างห้องสมุดด้วยล่ะ เพราะห้องสมุดดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่ห้องสมุดธรรมดา มันคือห้องสมุดที่รวบรวมนะครับผมเอกสารและการสื่อสารทุกอย่างนะครับผมที่เปิดเผยได้ของประธานาธิบดีคนนั้นๆที่ดำรงตำแหน่งอยู่นั่นเอง ซึ่งก็เป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงความโปร่งใสของประธานาธิบดีคนนั้นๆว่าตอนอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเขาตัดสินใจพูดอะไรหรือเขียนอะไรไปบ้าง ทุกข้อมูลที่เปิดเผยได้เนี่ยจะถูกเก็บไว้และเอามาเผยแพร่นะครับผมในหอสมุดของประธานาธิบดีคนนั้นๆนั่นเอง ซึ่งก็มีหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่แย่ เพราะถึงประธานาธิบดีคนนั้นๆจะไม่ชอบเนี่ยแต่มันเป็นกฎหมายก็ต้องทำตามกันนะครับต่อมากฎข้อที่สี่เนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสอดแนมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์สื่อสารของอดีตประธานาธิบดีและสมาชิกในครอบครัวรวมไปถึงคนที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นนะครับแต่อเมริกาเนี่ยมีกฎหมายนะครับผมเรื่องการแอบสอดแนมข้อมูลจากโทรศัพท์ของประชาชนแต่เขาบอกว่าไอ้อุปกรณ์สอดแนมที่เอามาใช้งานในกฎข้อนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอุปกรณ์สอดแนมที่ถูกกฎหมายก็คือนะครับผมไม่ได้เข้าไปล้วงข้อมูลในโทรศัพท์ของใครแต่จะสามารถติดตามได้ว่าในละแวกนั้นเนี่ยมีสัญญาณโทรศัพท์กี่เครื่องกี่เครื่องอะไรก็ว่ากันไปซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ข้อมูลมามากสักเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นว่าพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของคุณในแง่ของอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยก็ถูกลดลงไปเหมือนกันและข้อต่อไปข้อที่ห้าเป็นเรื่องของพัสดุไปรษณีย์ที่ถูกส่งมาถึงอดีตประธานาธิบดีนั่นเองนะครับพัสดุทุกชิ้นเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบโดยเหล่าหน่วย Secret Service ก่อนถึงมือประธานาธิบดีเพราะเรียกได้ว่าเนี่ยนะครับผมพัสดุเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีในการเข้าถึงตัวบุคคลสำคัญได้ง่ายที่สุดซึ่งหน่วย Secret Service เนี่ยได้เคยมีการตรวจจับพัสดุที่ภายในเนี่ยเป็นระเบิดถูกส่งมาให้อดีตประธานาธิบดีเนี่ยหลายครั้งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบารักโอบามาบิลคลินตันนะครับผมและประธานาธิบดีคนอื่นๆก็เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าของส่วนตัวนะครับผมในชีวิตของประธานาธิบดีและอดีตประธานาธิบดีซึ่งกฎข้อที่หกเนี่ยนะครับผมก็ยิ่งริดรอนความเป็นส่วนตัวของอดีตประธานาธิบดีไปอีกเพราะกฎข้อที่หกเนี่ยคือประธานาธิบดีจะไม่มีเวลานะครับผมได้อยู่คนเดียวถ้าออกไปนอกบ้านนะครับถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีงานอดิเรกสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นการเล่นบาสเกตบอลการเล่นฟุตบอลหรือการไปเดินสวนสาธารณะเนี่ยนะครับแล้วถ้าคุณเป็นอดีตประธานาธิบดีเนี่ยงานอดิเรกเหล่านั้นเนี่ยยังคงเล่นได้นะครับผมแต่มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะจะมีชายใส่สูทชุดดำเนี่ยนะครับผมเป็นสิบคนมายืนล้อมหน้าล้อมหลังจะไม่มีความเป็นส่วนตัวอะไรทั้งนั้นเลยและคนที่อยู่กับคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกว่าคนแปลกหน้าก็ไม่ผิดไปสักทีเดียวนะครับผมเพราะหน่วย Secret Service เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับคนขับรถประจำตัวนะมันเป็นองค์กรนะครับผมที่ก็เหมือนกับหน่วยงานภาครัฐทั่วๆไปจะมีการสับเปลี่ยนนะครับผมเจ้าหน้าที่แทบจะตลอดเวลาจนเป็นเรื่องปกติบางทีเนี่ยคุณอาจจะเริ่มคุ้นชินกับอ้าวเจ้าหน้าที่คนนี้แล้วแต่เดือนหน้าเนี่ยนะครับผมเขาถูกย้ายไปประจำอยู่ที่อื่นหรือไป ดูแลครอบครัวอื่น คนใหม่ก็เข้ามาแทนที่แล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตของคุณจะถูกห้อมล้อมด้วยคนแปลกหน้าตลอดเวลา และตลอดอายุไขของคุณเลยก็ว่าได้ ไปจนถึงกฎข้อที่ เจ็ด ก็มีความคล้ายคลึงกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเรื่องของเวลาครับ ทุกอย่างนะครับผมในชีวิตของประธานาธิบดีถ้าเกิดออกนอกบ้านเนี่ยจะต้องเป็นกำหนดการหมด เพราะมันเกี่ยวนะครับผมกับเรื่องของความปลอดภัยด้วย เช่นนะครับผมถ้าเกิดอดีตประธานาธิบดีเนี่ยอยากจะนัดเพื่อนไปโยนโบลิ่ง ไม่ใช่เขาจะสามารถโทรไปบอกเพื่อนและชวนกันออกไปตอนนั้นได้เลยนะครับ มันจะต้องมีการนะครับผมแจ้งให้หน่วย Secret Service รู้ล่วงหน้าก่อนนะครับผมอย่างต่ำเนี่ยสี่ชั่วโมง เพื่อจะมีการนะครับผมส่งทีมไป survey พื้นที่ก่อน เมื่อทางสะดวกและปลอดภัยเนี่ยนะครับผมคอยให้อดีตประธานาธิบดีเนี่ยทำตามตารางที่ได้มีการวางไว้ ซึ่งตารางเนี่ยก็จะเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงด้วยนะครับ สมมุติว่า list ว่าบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเนี่ยก็คือต้องเวลานั้นห้ามต่อ เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกำหนดการนั่นเอง กฎข้อที่ แปด ต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆ ทุกอย่างเนี่ยแทบจะต้องบอกหรือถูกรับรู้โดยหน่วย Secret Service ทั้งหมดเลย รายละเอียดเล็กๆ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องถูกเก็บถูกวิเคราะห์นะครับผมถึงความปลอดภัยโดยหน่วย Secret Service ก่อน ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมการแวะแมคโดนัลล์เพื่อซื้อเบอร์เกอร์สักชิ้น หรือการต่อแถวเข้าร้านกาแฟเนี่ยคือแน่นอนแหละครับผมเขาไม่สามารถไปไล่ลูกค้าออกจากร้านกาแฟได้ มันจึงเป็นหน้าที่ของหน่วย Secret Service เนี่ยนะครับผมที่ต้องทำการประเมินในทุก detail เลยนะครับผมว่าปลอดภัยไหมถ้าปลอดภัยเนี่ยถึงจะอนุญาตให้อ่ะโอเค ไปซื้อกาแฟได้ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในร้านกาแฟเนี่ยคนเยอะมากเลยเฮ้ยไม่ได้แล้ว มีโอกาสที่จะเกิดอันตราย ก็จะต้องปฏิเสธคำขอของอดีตประธานาธิบดีนะครับผมในการจะซื้อกาแฟ หรือถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ของ Secret Service เนี่ยนะครับผมเป็นคนไปซื้อให้ ก็คือถ้าเกิดคุณอยากทำอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยตัวของคุณเองเนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะครับและไปถึงกฎข้อที่เก้าเนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยถ้าเป็นผมเนี่ยผมรับไม่ได้เลยนะครับทุกคนคือเวลาคุณจะไปต่างประเทศเนี่ยนะครับคุณจะไม่สามารถเดินทางไปแบบนักท่องเที่ยวทั่วๆไปได้แล้วนะครับ เพราะสถานะของคุณเนี่ยอาจต่อให้ไม่ใช่ผู้นำประเทศ แต่ด้วยความที่คุณเป็นอดีตผู้นำเนี่ย คุณจะมี diplomatic status นั่นเองนะครับ หรือเป็นเหมือนกับทูตนะครับผมของสหรัฐอเมริกาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ยนะครับผมอยากจะไปเมาอยู่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยโอ้โหก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับผม เพราะคุณเป็นหน้าเป็นตาของสหรัฐอเมริกานั่นเอง ก็เซ็งเลยนะครับผมการเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับทุกคน ทีนี้นะทุกคนอาจจะสงสัยว่าโอ้โหชีวิตทำไมเนี่ยเราต้องมาซวยอะไรขนาดนี้การเป็นผู้นำประเทศ เพียงแค่สี่หรือไม่ก็แปดปีเนี่ยแต่ต้องแลกมาด้วยอิสรภาพของทั้งชีวิตที่เหลือเลย มีทางไหนไหมที่เราจะสามารถกลับมาเป็นคนธรรมดาได้ ต้องบอกเลยนะครับผมว่ามันมีอยู่มันคือการปฏิเสธที่จะรับการรักษาความปลอดภัยของหน่วย Secret Service ครับ ใช่แล้วทุกคนที่ผมพูดไปทั้งหมดมาเนี่ยนะครับผมมันเป็นสิทธิอดีตประธานาธิบดีทุกๆคนเนี่ยจะถูกเสนอให้ตอนพ้นวาระพ้นสมัย หรือออกจากตำแหน่ง ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่คุณเนี่ยจะสามารถปฏิเสธก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเขาปฏิเสธกัน ซึ่งถ้าเกิดปฏิเสธเนี่ยนะครับคุณก็มีได้สองทางเลือกก็คือจะกลับมาเป็นคนทั่วๆไป แบบที่ไม่มีการ์ดไม่มีรปภเลยก็ได้ แต่อันนั้นเนี่ยมันก็จะแลกมาด้วยความเสี่ยงของคุณเองนะครับ เพราะแน่นอนว่าตอนที่คุณดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยคุณต้องมีคนเกลียดอยู่แล้วนะครับผมและอเมริกาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอันตรายต่อบุคคลสำคัญอย่างประธานาธิบดี ก็ถือว่ารับความเสี่ยงเอาเอง หรือถ้าเกิดคุณเนี่ยยังอยากให้มีการรักษาความปลอดภัยอยู่แต่ไม่ได้แบบโอ้โห strict เหมือนขั้น Secret Service เนี่ยคุณก็สามารถไปจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยของตัวเอง หรือจ้างบอดี้การ์ดส่วนตัวได้ตามความต้องการของคุณเลย แต่ทางรัฐเนี่ยก็จะไม่ได้ออกงบประมาณตรงนี้ให้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟร์อยู่เหมือนกันนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นตัวอย่างของกฎ สิบ ข้อที่อดีตประธานาธิบดีต้องทำตามจริงๆเนี่ยมันอาจจะยังมีเรื่องยิบเรื่องย่อยรายละเอียดปลีกอีกมากมายนะครับแต่เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหลักๆ ถ้าผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลย ในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับ bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ